เซ็นต์ของราคาทอง
อาราอาราม Classic Classic.
คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ อนาคตทองเรามองขาด
นักลงทุนกำลังเฝ้ารอดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้อยู่นะครับว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือไม่ขณะเดียวกันตอนนี้เริ่มวิตกกังวลถึงปัญหาหนี้ของกรีซว่าอาจจะไม่ได้รับเงินกู้งวดต่อไปจาก อี ยู และ ไอ เอ็ม เอฟ จึงส่งผลให้ราคาทองคำเดินหน้าขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับตรวจสอบราคาทองคำล่าสุดในบ่ายวันนี้การพบว่าราคาทองคำในตลาดโลกขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาเกือบๆสี่ดอลลาร์ส่วนราคาทองคำในประเทศนะครับทองคำแท่งซื้อคืนที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทขายออก สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทและราคาทองรูปพรรณขายออกที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับทิศทางราคาทองคำเป็นอย่างไรไปสอบถามกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัท Classic Gold Futures คุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรัตน์
ครับโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปัญหาเดิมๆมีอีกมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ก็อย่างที่รอกันนะคะว่าประชุมวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้ของธนาคารกลางสหรัฐว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือไม่นะคะหรือว่าจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าตรงนี้เหมือนนักลงทุนก็จับตามองแล้วก็ตลาดทองคำก็เหมือนกับรับข่าวไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะแต่อยู่ที่ว่าจะมีอะไรที่นักลงทุนไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือไม่นะคะตรงนี้แต่ทีนี้ตอนนี้ราคาทองคำต้องบอกว่าขึ้นลงแล้วก็
ครับ ครับ
แนะนำนักลงทุนว่าควรจะซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านแต่ละวันจะปลอดภัยมากกว่าเพราะว่าราคาทองคำค่อนข้างผันผวนและตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ
ครับ อืม
ไปตามหลักเทคนิคมากกว่าที่จะเป็นตาม fundamental ปัจจัยพื้นฐาน เพราะตอนนี้ข่าวก็ค่อนข้างเยอะมากสำหรับทองคำนะคะที่จะมีผลกระทบต่อทองคำทีนี้ตรงนี้เนี่ยต้องบอกนักลงทุนว่าอาจจะซื้อขายตามกรอบเพื่อความปลอดภัยไปก่อนสำหรับตอนนี้ของราคาทองคำอย่างกรอบแนวรับของสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็อาจจะนับแนวรับอยู่ที่
อืม ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
หรือลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะต้องดูว่าตรงนี้รับอยู่หรือไม่นะคะส่วนแนวต้านของทองคำก็อยู่ที่หนึ่ง
อืม อืม
แนวต้านแรกก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ
ครับ
หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ตรงนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำช่วงนี้นะคะ เวลาปรับตัวลดลงมาอย่างสัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองคำลดลงมาถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดยู
หกสิบครับ
เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
อืมครับ
ก็พอลงมาตรงนั้นก็มีแรงรับเข้ามาเยอะ มีแรงซื้อ จากตลาดตัว physical ทองคำก็ตามนะคะในตลาดเอเชียก็เพิ่มขึ้นเยอะนะคะก็มีแรงรับเข้ามาเยอะ
อืม ครับ
ส่วนพอขึ้นไปแนวต้านก็มี take profit ใช่
แรงขาย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าพอยิ่งถ้าเกิดขึ้นไปสัก
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็น่าจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมามากนะคะ เพราะฉะนั้นเลยจะแนะนำนักลงทุนว่าเวลาลงมาอย่าง
ครับ
อย่างวันนี้ก็ตามนะคะ ถ้าลงมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ก็อาจจะเข้ามา ทยอยซื้อบางส่วนถ้ายืนอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็เวลา rebound ขึ้นไปก็ทยอยขาย ส่วนใหญ่น่าจะทำกำไรตามกรอบแนวรับแนวต้านจะปลอดภัยกว่าในช่วงนี้ค่ะ
อืม แต่ถ้าเกิดดูกรอบที่คุณณัฐธีได้บอกไปดูเหมือนว่ากรอบประมาณสักหนึ่งร้อยดอลลาร์ถ้าเทียบกับราคาทองคำในปัจจุบันนี้ในแง่ของการทำกำไรก็จะได้กำไรไม่กี่เปอร์เซ็นต์มากนะถูกต้องไหมครับ
ค่ะ เอ่อไม่กี่เปอร์เซ็นต์มากแต่เป็นต่อวันเนี่ยค่ะ
อืม
คือวันสองวันก็ก็เหวี่ยงค่อนข้างเยอะอยู่ในช่วงนี้ อย่างวันก่อนวันศุกร์แค่เอ่อลงไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กว่าเหรียญใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ก็ rebound ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญเมื่อเช้านี้
ครับ
ก็ถือว่า gap ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ
อืม ครับครับขณะเดียวกันถ้าเรามองว่าปัญหายุโรปยังไม่จบอเมริกาขาดมาตรการใหม่ๆออกมา ราคาทองคำจะเป็นยังไงต่อครับ
คือราคาทองคำก็มีแนวโน้มจะจะขึ้นในระยะยาวนะคะแต่ช่วงระยะสั้นเอ่อตอนนี้ราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะชะลอการลงทุนในทองคำ
อืม
เนื่องจากตอนนี้พอผันผวนมากก็อาจจะเอ๊ะหรือทองคำ ไม่ได้ปลอดภัยมากนักในการลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้นักลงทุนก็ค่อนข้างชะลอการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงอยู่ทุกวัน อย่างวันนี้ก็ลดลงไปแรงทั้งบ้านเราหรือว่าทางยุโรปนะคะ
ครับ
ทองคำก็เหมือนกับได้รับผลบวกขึ้นมา rebound ขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปแรงอย่างช่วงช่วงก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนรอความชัดเจนในหลาย
อืม ครับ
ๆ เรื่องนะคะ ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งยุโรป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูนิดนึง และอาจจะชะลอการลงทุนนิดนึงในช่วงนี้ค่ะ
แต่วันนี้เงินบาทอ่อนค่าแต่สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ก็ทำให้เงินราคาทองคำในบ้านเราปรับตัวขึ้นใช่ไหมฮะ
ในบ้านเราใช่ค่ะเลยสูงขึ้นกว่ากว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าจริง ๆ ราคาทองคำจากวันเสาร์กับวันนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้สูงขึ้นกว่ากันเยอะนะคะก็พอๆกัน
อืม
แต่ว่าเงินบาทที่อ่อนอ่อนค่าลงนะคะทำให้เงินทองคำราคาทองคำในบ้านเราราคาสูงขึ้นค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัท
ค่ะขอบคุณค่ะ
Classic Gold Futures ซึ่งในสัปดาห์นี้คุณณัฐธีจะมาสัมภาษณ์กับผมในรายการ Intelligence ด้วยนะครับเจาะลึกการลงทุนในทองคำอีกด้วยว่าเสี่ยงอย่างไรแล้วก็เสี่ยงหรือไม่ติดตามได้นะครับพักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูตลาดหุ้นในเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปกันต่อครับ